โพดโพเด้อมาดามมึงนี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีปะลุง
น้องแคนมาอยู่บ้านสีเขียวและสะอาดสะอ้านขึ้น ไม่ได้นะ จะมาสกปรกนี่ไม่ได้นะ เป็นไงพี่น้อง สำหรับน้องแคน ถ่ายคลิป เป็นจังได หืม ป้าลุงก็สบายดีน้องแคน สนั่นหวั่นไหว ฝากช่องน้องแคนพี่น้องน้องแคน ผู้ใดยังบ่ทันเห็นก็ค้นหาโลด ค้นหาเลย เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ น้องแคน พิมพ์เข้าไปว่าน้องแคนมันจะขึ้นบ่ ลองมันก็เร็ว เน่ขึ้นอยู่พี่น้องเห็นอยู่ เน่นี่ พิมพ์เข้าไปก็เห็นอยู่ มานั่งครับพี่ <coughs> สวัสดีทุกท่าน เป็นไงพี่น้อง น้องแคนถ่ายคลิปให้เบิ่ง มันก็สิใส่แบบ มันสิสั่น เวลาถ่ายอย่างนะกดตัวนี้เด้อบัดนี้เด้อ
เลย
นี่ กดใส่ฝ่ามือนี่อย่าง มันจังสิบ่สั่น อ่าต่อความคมชัด Full เอช ดี สามสิบ Frame Rate เออ นี่แหละลูกใส่ตัวนี้แหละ
เลย
<coughs> คันใส่ตัวนี้นะคันบ่ได้มันสั่นนี่เห็นบ่นี่ คันย่างนั่น คันถ่ายย่าง เราก็ใส่ตัวนี้นี่
โดย
กดปุ่มใส่ฝ่ามือนี่ คันเรานั่งอยู่ซื่อๆเราก็กดตัวนี้ก็ได้นี่บ่ต้องกดอันนี้ ถ้านั่งถ่าย คันถ่ายครอบครัวตัวเองนั่นถ่ายพ่อถ่ายแม่ ป้าลุงบอกว่าให้เว้าดังๆแหน่พ่อน้องแคนนั่น ประหยัดพลังงานไว้ก่อน ลุงประหยัดพลังงานให้ มันจะสิบ่เบิดแบต สิส่งน้องแคนมาถ่ายคลิปอีกพี่น้องเอ้ย มาถ่ายเอง ถ่ายเองก็ลงคลิปเอง ถ่ายหลายๆถ่ายจักสิบนาที แล้วก็ อันช่วงบ่ายมันน่าสิบ่ตกมั้งฝน ถ้าฝนเอื้อนจะเอามาเด้อแหวะเด้อ
โดย
ฝากมาแล้วก็ฝากเมื่อจนนั้นแม่เจ็บท้องสิได้ลูก น้องแคนก็คือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝาก ซัพพอร์ตน้องแคนแหน่เด้อป้าลุง ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากซัพพอร์ตน้องแคนแหน่เนาะ ซัพพอร์ตหยังบ่ ซัพพอร์ต แล้วแต่ ให้กำลังใจ ซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิป ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีรายได้ดอกพี่น้องเอ้ย เนาะช่องน้องแคนก็ หากะผ่านแต่คนติดตามแต่ชั่วโมงรับชมน่ะยังบ่ทันผ่าน <coughs> แต่มันก็บ่ได้เงินง่ายๆดอกคือที่เราเว้าหั้นแหละ ยังอีกหลายเดือนจั่งสิได้ เนาะ อีกหลายเดือนจั่งสิได้เงินนะ ก็ ก็เฮ็ดต่อไปก็อยู่ในนี่แหละ น้องแคนก็สิให้มันอยู่นี่แหละ ก็มันบ่อยากเมือเนาะ อยู่นี่แหละจนมันอยากเมือเองพู้นแหละ จะให้มันเมือ การที่มารอบนี้ก็คือที่เราเว้าหั้นแหละว่า เออ ให้มันอยู่ไปแล้วเออสิตั้งช่อง YouTube ให้ บ่ได้ถ่ายไปแล้วก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป อยากให้น้องเรียนดีกว่า เรียนก็เรียนพี่น้องเอ๋ย ถ่ายคลิปก็ต่างหาก เรียนก็ต่างหาก มันคนละเรื่องกัน <laughs> เนาะ <coughs> บ่แม่นว่าสิ บ่แม่นว่าสิถ่ายคลิป ถ่าย YouTube แล้วแม่นสิบ่ได้เรียนใดก็เรียนคือเก่า เรียนบ่ให้มันเรียนไปสูงดอก พออ่านได้เขียนเป็นแล้วก็พอ เรียนไปก็เสียเงินซื่อซื่อ พี่น้องเอ๋ย <coughs> ฝากเบิ่งฝากชมฝากซัพพอร์ต ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านอยากซัพพอร์ตในเรื่อง อยากให้เงินบ่อยากให้รางวัลบ่ อยากให้หยังก็ ให้มาได้พี่น้องก็ยินดี เนา อยากช่วยค่าบัตรเติมเงินน้องแคน ก็ช่วยมาได้ แต่ว่า ก็ยังมีอยู่ค่าบัตรเติมเงินน่ะ ก็เงินเหลือจากซื้อโทรศัพท์แหน่ เงินเหลือจากรถแหน่หั้นแหละ จากรถถีบนะ แต่เว้าถึงว่าอยากช่วยหั้นนะ เว้าถึงแบบ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากซัปพอร์ตจั่งซี้ อยากช่วยค่าบัตรเติมเงินเพราะว่าเน็ตนี่เราใช้บัตรเติมเงินเด้เติมเอา บ่ได้ใช้ Wi-Fi พี่น้องเอ้ย มันอยู่บ้านนอกพู้นแหล้วบัดนี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตน่ะมันลงบ่ถึง มันลงบ่ฮอด เนาะ เวลามันสั่นก็ อดทนเบิ่งไปซะก่อนพี่น้อง คือเราบอกหั้นแหละ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก ไปเฮ็ดงานก็เปิดถิ้มไว้โลด เปิดถิ้มเบิ่งจบแล้วก็ <coughs> แล้วก็วนใส่ใส่คลิปใหม่ เนาะ วนใส่คลิปใหม่ วนไปวนมา เพื่อให้อ่าชั่วโมงรับชมมันผ่านไวๆพี่น้อง โฆษณาจั่งสิได้เข้าไวๆจั่งสิได้มีรายได้ไวๆเนาะ อ่า หลังจากที่มันผ่านโฆษณาเข้าแล้วก็ ก็สิรอไปอีกหลายเดือน คือที่เราเว้าหั้นแหละ ประมาณ คาดเดาว่าซื่อๆเด้อนี่ ประมาณมีนาเมษาพู้นแหละ ยามแล้ง ช่องน้องแคนจั่งสิได้เงินน่ะ ประมาณยามแล้งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ฝากเบิ่งฝากชมหลายๆ เนาะ บาดอันโฆษณาเข้า บางคนมาคอมเมนต์ว่าโฆษณาน้องแคนเข้าเลยนะ มันมันแบบว่าโฆษณามันเข้าซื่อๆแต่ว่ามันบ่แม่นมันบ่มีรายได้จากตรงนั้นนะ เพราะว่ามันยังบ่ทันผ่านกฎ พี่น้องเอ้ย เนาะ บางคนเราก็เห็นหลายอยู่ตอนที่เราไปอยู่ไทยนะเรากดเข้าไปเบิ่งคลิปเขาเจ้านะคนติดตามสองสามร้อยก็ เข้าไปเบิ่งก็ โฆษณาก็เข้าคือกันคลิปเขาเจ้า แบบว่าโฆษณามันยิงลงก่อนน่ะเด้แต่ว่าช่องยังบ่ทันผ่านเด้ คือจั่งว่ากฎใหม่ออกมาว่า อืม คนติดตามห้าร้อยคนก็สามารถสร้างรายได้ได้แต่มันขี้ตั๋วมันบ่แม่น หนึ่งพันคนพี่น้องเอ้ยคนติดตามจั่งสามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็ รับชมผ่านอัน สี่พันชั่วโมงเนาะ ก็อยากบอกว่าน้องแคนน่ะยังอ่านหนังสือบ่ทันเป็นเด้อพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ก็ยังบ่ทันเป็นก็เลยกดหัวใจให้ เราเองนี่แหละเป็นคนกดหัวใจแล้วก็เราเองเป็นคนเขียนชื่อคลิป เนาะ ที่เมื่อวานคลิปใดที่บ่ได้เขียนชื่อน่ะคือน้องแคนมันลงเอง มันลงคลิปเองมัน แล้วบัดนี้ แล้วแล้วเราก็มาเช็กเบิ่ง เราก็เป็นคนเขียนชื่อคลิป นั่นแหละพี่น้อง จากกรณีตะกี้เนาะมันดราม่าสนั่นหวั่นไหวว่าลืมน้องแคนบ่ฮักน้องแคนบ่แพงน้องแคนแพงแต่บักอ้วนอืมเทคแคร์แต่บักอ้วนโน่นนี่นั่นสารพัด เขามาปล่อยมาด่าเรา คือคุมื้อนี้เด้ น้องแคนมีทั้งโทรศัพท์ใหม่มีทั้งช่อง YouTube ได้มาประจำอยู่บ้านสีเขียว พอใจพวกเธอหรือยัง ก็พอใจแหละเนาะ พอใจ ก็ขอบใจหลายๆ ตอนที่ไปอยู่ไทยเนี่ยเราก็คิดอยู่ มันไห้มันร้องมาบ่อยากเมือก็เลยว่า กลับเมือซะก่อนจั่งสิเอามันมาแล้วก็ สิคันมีเงินก็ซื้อรถถีบให้มันว่ะ พอกลับมาแล้วแบบสถานการณ์มันแบบ มันบ่เป็นคือที่คิดหั้นเดะ มันเป็น มันมีแนวคิดที่มาเพิ่มหั้นเดะ ก็เลยว่า โอ้ อยากเฮ็ดช่อง ตั้งช่องไว้ก็ดีคือกันเดะ เพื่ออนาคต เผื่อมันใหญ่ อืม ก็ให้มันเฮ็ดไปบัดนี้นะ เราก็บ่อยากให้มันถิ้มมันปะแหละเนาะ คือบางคนน่ะตั้งช่องให้แล้วก็ เจ้านี่ช่วยเชียร์ช่วยดันแบบผลักดันจนผ่านจนโฆษณาเข้า จนมีรายได้แล้วก็ถิ้มก็ปะ ฮอดบ่ถ่ายคลิป ฮอดบ่ลงคลิป ฮอดบ่สานต่อ บางคนน่ะก็ โอ้ สิแม่นชาติเราโลด น่ายเนาะ ก็ เออ ก็แล้วแต่เขา เราช่วยเขามาได้ขนาดนั้นแล้วเนาะ ก็แล้วแต่เขา เขาสิลงหรือบ่ลงก็เนาะ แล้วแต่ อันนี้คือกันนี่ <coughs> ตอนนี้ยังอยู่ในโอวาทอยู่ โทรศัพท์นี่ถ่ายคลิปอย่างเดียว กับเบิ่ง YouTube เบิ่ง TikTok บ่สามารถที่สิโหลดเกมมาเล่นได้ อืม เวลาไปโรงเรียนบ่ บาง หลายคนบอกว่าอย่าถือโทรศัพท์ไปโรงเรียน บ่ได้ถือพี่น้อง ปะไว้นำเราโทรศัพท์น่ะ บ่ได้เอาไปนำดอก บ่ได้เอาไปนำ อ่านหนังสือก็บ่เป็น ป้าลุงทักมาทางข้อความก็อ่านบ่เป็นเลย สวัสดีน้องแคน ป้าเป็นกำลังใจให้นะ สนั่นหวั่นไหวนี่นะนี่ สวัสดีน้องแคน เดี๋ยวสิตอบเป็นสติกเกอร์ให้ก่อน น้องแคนยังอ่านอ่านบ่ทันเป็นเด้อป้าลุงเอ้ย ป้าลุงเพิ่นก็จะคุยนำหั้นแหละเนาะ ก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นอยากคุยนำแต่ว่าน้องแคนยังอ่านหนังสือบ่เป็น อีกประมาณปีสองปีมันคือสิเป็นอยู่ดอกพี่น้อง คือสิอ่านเป็นอยู่ มันก็สิตอบเป็นอยู่คอมเมนต์ก็ ตอนนี้ก็กดใจไปก่อนเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆป้าลุง ขอบคุณป้าลุงละแหม
ขอบคุณค่ะลุง
ขอบคุณหลายๆที่อั่น หั้นแหละ ที่คอมเมนต์ ที่เบิ่ง ที่ติดตาม ตอนนี้ก็ยังบ่ทันอันนี้ คันเราสิตอบเองผัดเราก็ โอ้ จักเรื่องหยังเรื่องยาเราก็ปวดหัวแบบ เราเมื่อยนำเรื่องไก่เราก็พอแรงเดี๋ยวนี้นะ ล่าสุดก็พักเรื่องไก่ อืม เงินที่คุณป้าฝากมาก็ เราสิไปซื้อ อั่น ซื้อแบ้มาเลี้ยง ก็แบ้ก็แบ้พ่อน้องแคนหั้นแหละมันสิขายให้ เออ บ่แม่นมันสิขายให้ดอก มื้อวานนี้พากันไปเบิ่งแบ้แหละ บ่อนซื้อแบ้น่ะมันบ่มีแบ้ ก็เลยว่าคันซั้นก็เอาแบ้หลานซะลุงเอ้ย เอาไปเลี้ยงซะ เลี้ยงไว้มันก็ยากว่าซั้น เราเบิ่งบ่ เราเบิ่งบ่ทั่ว เบิ่งบ่กุ้ม เบิ่งบ่กุ้มแล้วย้านมันไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้แบบ เอาของเครื่องใช้ ย้านมันไปเข้ารั้วเข้าสวนคนอื่นน่ะเด้ เดี๋ยวผัดสิมีปัญหากันก็เลยว่า เออ เออ คันซั้นก็เอามาซะว่าสามตัว สามตัวก็สิให้ อั่น เท่าทึน ตัวละสองพันบาทพี่น้องเอ๋ย ก็พอดีเป็นหกพัน เงินคุณป้าที่ให้มาสองหมื่นก็สิจ่ายค่าแบ้ไป หกพันก็เหลือหมื่นสี่เนาะ หมื่นสี่ก็สิรอให้มันแดดซะก่อน จะสิไปเอาไก่น้องนัดมาเพิ่ม จักสิบจักซาวมาเพิ่มไว้ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไก่พี่น้องเอ๋ย ก็สิให้พ่อน้องแคนเอาแบ้มาส่งให้ มื้อนี้ ช่วงบ่ายบ่ายพู้นแหล้วบัดฝนเอื้อนพู้นแหล้ว คันฝนตกบ่ต้องเอามาได้ บ่ต้องเอาไปแข่งฝนมาได้
โดย
เออ แล้วเราก็สิส่งน้องแคนมาถ่ายคลิปพี่น้องเอ๋ย สายสะแบตเอาเข้าไปไว้อยู่ห้อง จากลากันเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม
บายดีปะลุง
ฝากเบิ่งฝากชมช่องบ่าวบอยบ่าวฝั่งลาวแล้วก็ทีมงานลูกหลานบ้านสีเขียวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเอื้อยมึงเอาแล้วเงินน่ะ ฮะ มึงสิไปไสนี่ มึงเอาไปแล้วเงินไปโมบุญนะ โอ้